มาแล้วจ้าปิ้ง500วา,ารซานผู้ใดมาซากก็ได้กินอยู่เพราะว่าเพิ่นเสียบไว้หลายแต่ว่าต่ำนี่น่จะจมดก่อนเด้อก่อนที่จะเข้าไปเบิ่งกันทุกคนอยากได้มองง,มงามๆถักแฟนเผลงนี้มาเลยนะจ้างามอิลีเด้อบอกให้ซึ่งว่ามาก็จะประมาณหลังเลิกเวียเป็นจีนมงเนาะบางอันก็หมดไปแล้วบางอันกันยังอยู่ส่วนราคาก็ตามนั้นเลยตามที่เห็นเลยทุกคนแล้วไปเบิ่งบรรยากาศภายในห้างของเพิ่น เซิร์บนนั่งยังมีหลายเนาะแต่ว่าตำอีหยังมีสร้างไปได้หลายครกอยู่ได้แต่ว่าเหลือแต่ครกเดียวโกสุดท้ายแล้วนะจ๊ะราคาก็ตามนี้เลยเลยทุกคนมันจะมีโซนห้องแอร์ห้หองนั่งอีกทวาวาห้องอีอยงนะส่วนเรื่องบริการอีหยังจะเม้นเฮาบริการตัวเองนะจ๊ะเริ่มจัดตักน้ำจอกน้ำเจลเสิร์ฟจอกเสิร์ฟจานมาซาถ้วยกับสิเหลือแต่เท่านี้เนาะไม่ทูกอีหยังเพิ่งไปซื้อมาใหม่เพราะว่า มาอยกดึกหน่อยนึ่งแน่เออว่าสันสำหรับเครื่องดืง่มคือกันทุกคนก็นต้องปิดแกะเองตักน้ำกรอนเองและที่สำคัญกินแล้วอย่าเอาพวกกองพวกาไม้เอียงทิ่มนะทิซูเพิ่นก็นใช้ใจ่ายเงินเดยทุกคนเพราะว่าบัดแล้วเพิ่นสิมาไล่เงินนำหลังเลยทุกคนสไตล์แบบซิวๆกันเองว่าสัน เน่กองบะเริ่มเทมเลยจ้าเป็นปลาแซบมาละทุกคนเดี๋ยวข้ามาเบิ้งเด็กแกงเ่ะเนาะผูหมหควมขบวนการเป็นอย่างคือว่าสร้างหลายตอนนี้เนาะมีปิ้งมันก็ต้องมีแ๊บซีควบคู่กันมาสั่นี่ตามโคกสุดท้ายเออรู้ทาบก็ค,คือได้นะจ้าสร้างไปหลายตำอยู่แต่หมึก่อนนี้ก็คือผู้หความขบวนการถ้าใครยังมาก็มาฮันเพนเดอร์บอกบอกันน่าจะมีคนหูแหลกพิกัดอยู่ใส่